ทายนิสัยตามราศีจากตัวละครใน HarryPotter คลิปนี้ขอรับบทเป็นร่างทรงศาสตราจารย์ซีบิลทรีลอนีพาผู้ฟังทุกคนไปทำนายนิสัยใจคอของราศีต่างๆ ทั้ง 12 ราศีจากตัวละครใน HarryPotter ตามเดือนเกิดกันค่ะ เดือนเกิดและราศีดูยังไงดี ทำไมแต่ละที่ไม่ตรงกัน ที่แต่ละตำราแต่ละหมอเนี่ยบอกไม่ตรงกัน อ่านของที่นี้เป็นราศีหนึ่ง อีกที่นี้ก็เป็นราศีหนึ่ง นั่นมาจากตำแหน่งของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ข้างขึ้นข้างแรม เหมือนกับเวลาที่ต่างกันของแต่ละประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากจะต้องยึดตามเดือนเกิดแล้วเนี่ย อาจจะต้องยึดตามเวลาเกิดด้วยนะคะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมี2แบบ คือดูราศีจากหมู่ดาวบนฟ้า ซึ่งเป็นหลักโหราศาสตร์แบบดั้งเดิม อ้างอิงจากราศีกับกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าค่ะ ที่ฝั่งเอเชียนิยมใช้กัน เรียกว่านิรายนะ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบสากลค่ะ ดูจากจุดตัดของเส้นผ่าศูนย์กลางบนฟ้า หรือเส้นสุริยวิถี เป็นการยึดจากหลักดาราศาสตร์ เรียกว่าสายนะ แล้วเราจะเลือกแบบไหนถึงจะตรง คำถามนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนค่ะ ถ้าดูดวงตามเว็บตามหนังสือ เขามีวงเล็บวันเกิดมาให้ เราก็ยึดราศีที่ตรงกับวันเกิดของเราเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าไปดูหมอคนไหน ก็ให้ยึดจากหมอคนนั้นณเวลาที่กำลังดูดวงอยู่ในตอนนั้นเป็นหลักค่ะ ซึ่งราศีในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการดูจากหมู่ดาวเป็นหลักค่ะ ราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม สัญลักษณ์แกะตัวผู้ ไพ่ประจำราศี The Tower ตัวละครที่อยู่ในราศีนี้คือ ฮอเรซ ลัคฮอน ชาวราศีเมษเป็นมิตรกับคนง่าย และสามารถไปแนะนำตัวเองให้เพื่อนใหม่รู้จักได้อย่างรวดเร็ว มีเพื่อนเยอะ มีคนรู้จักเยอะ มีพลังงานในตัวสูง มั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าพูด และกล้าทำ ไม่ชอบคนโกหก คนราศีนี้ชอบพูดคุยกับผู้คน รักความยุติธรรม เป็นคนที่สนใจโลกปัจจุบัน ไม่หมกมุ่นอยู่กับอดีต หรือฝันเฟื่องถึงอนาคต เป็นคนมองโลกในแง่ดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็เป็นคนที่แอบอารมณ์อ่อนไหวกับเขาด้วยเหมือนกัน ราศีพฤษภ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน สัญลักษณ์ กัว ไพ่ประจำราศี The Empress ตัวละครที่เกิดในราศีนี้คือ ศาสตราจารย์โพโมนาสเปาและเดรโกมัลฟอย ราศีพฤษภเป็นผู้ที่มีหัวใจรักอย่างแท้จริง เขารักในเพื่อนมนุษย์ รักในธรรมชาติ ราศีนี้ถูกควบคุมโดยดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรัก คนราศีนี้จึงเป็นที่รักของผู้คนได้ง่าย เป็นคนเอาใจใส่เก่ง ประจบเก่ง ปากหวาน มีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศอย่างมาก ผู้หญิงราศีนี้จะทำงานเก่ง ไม่เคยคิดง้อใคร ส่วนผู้ชายราศีนี้เป็นคนค่อนข้างระมัดระวังตัว มีปัญหาเข้ามาจะคิดอยู่นาน แต่รอบคอบมากๆ คนราศีนี้รักในความสมบูรณ์แบบเป็นที่สุด ราศีนี้เป็นคนมีความรับผิดชอบสูง แต่มักจะไม่แสดงออกถึงความต้องการจริงๆของตัวเองค่ะ ราศีเมถุน 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม สัญลักษณ์คนคู่ ไพ่ประจำราศี The Lover ตัวละครที่เกิดในราศีนี้คือ ด็อบบี้ คนราศีเมถุนไหวพริบดี คล่องแคล่วว่องไว ช่างเจรจา มีคารมเป็นต่อ คนราศีนี้มี2บุคลิกแอบแฝงอยู่ในตัวค่ะ และเป็นคนที่เบื่อง่าย พอหมดความสนใจ จะหันไปสนใจสิ่งใหม่แทน แต่เมื่อสนใจอะไรแล้วจะมุ่งมั่นทำอย่างจริงจัง ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบสร้างสรรค์สิ่งใหม่ แต่บางครั้งก็ช่างฝันเฟื่อง และออกจะมุทะลุ ตัดสินใจทำอะไรไม่คิด มีความบ้าบิ่น กล้าได้กล้าเสีย แต่ก็แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น แต่ก็มีเหตุผลเสมอ พูดเก่งเจรจาเก่ง เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วค่ะ ราศีกรกฎ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม สัญลักษณ์ปู ไพ่ประจำราศี The High Priestess ตัวละครที่เกิดในราศีนี้คือ เนวิล ลองบอททอม แฮร์รี่ พอตเตอร์ และจินนี่ วิกสลีย์ ชาวราศีกรกฎเป็นคนง่ายๆ ไม่รีบร้อน ไม่ชอบปฏิบัติตามกฎเท่าไหร่นัก มีความเป็นแม่ในตัวสูง ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายก็ตาม ชาวราศีนี้ชอบการปกป้องคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่อ่อนแอกว่า เปรียบเสมือนแม่ที่คอยปกป้องลูกน้อย ข้อดีของชาวราศีนี้คือมีความเห็นอกเห็นใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เห็นเป็นคนง่ายๆ ทำอะไรไม่รีบร้อนแบบนี้ พอจะสู้ก็สู้ยิบตา แต่ชาวราศีนี้อารมณ์อ่อนไหวง่าย เศร้าและวิตกกังวลได้ง่าย เก็บความรู้สึกได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าทนแบบสุดๆไม่ได้แล้วแล้วก็จะระเบิดออกมาทันที ชาวราศีนี้ค่อนข้างขี้อาย และเป็นคนที่แคร์สังคมมากๆ จะคอยระวังอยู่เสมอว่าคนรอบข้างจะคิดอะไรกับเขา ชาวราศีนี้ต้องการให้มีใครสักคนคอยชี้นำ เพราะเขาจะสับสนเมื่อเจอปัญหาหนักๆ แต่ข้อดีของชาวราศีนี้คือความเข้มแข็ง และมีจิตใจที่อบอ้อมเอื้อเฟื้อที่สุดค่ะ ราศีสิงห์ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน สัญลักษณ์ สิงโต ไพ่ประจำราศี เดอะซัน ตัวละครที่เกิดในราศีนี้คือ ทีน่า โกลสทีน โดโลเรส อัมบริดจ์ และเซดริก ดิกกอรี ชาวราศีสิงห์มีความเป็นตัวของตัวเอง สง่า โดดเด่น มาดสุขุม ดูเย่อหยิ่ง เป็นคนที่มั่นคง เป็นราชสีห์ผู้หยิ่งทะนง ไม่ยอมก้มหัวให้ใครเด็ดขาด เป็นพวกฆ่าได้หยามไม่ได้ เจ้าอารมณ์ โมโหร้าย แต่โกรธแค่เดี๋ยวเดียวก็หาย อาจดูเป็นคนที่น่ากลัว แต่ชาวราศีนี้มีข้อดีคือ ปรับตัวเข้ากับคนง่าย ทำงานเก่ง รู้กาลเทศะ และให้ความเคารพนับถือผู้อาวุโส เป็นคนที่มีเสน่ห์ในการกระทำ มีพลังในตัวเองค่ะ ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกความสามารถของตัวเอง เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของศักดิ์ศรีมากๆ จะไม่ยอมให้ใครมาหยามเกียรติได้ง่ายๆ ราศีกันย์ 16 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม สัญลักษณ์หญิงพรหมจรรย์ ไพ่ประจำราศี เมจิกเชียน ตัวละครที่เกิดในราศีนี้ได้แก่ เฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ และศาสตราจารย์มิเนอร์วา มักกอนนากัล ชาวราศีกันย์มักจะชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ มีความกระตือรือร้น ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้ที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ก็เป็นคนที่ขี้น้อยใจ มักจะค่อนข้างจู้จี้จุกจิกสักหน่อย แต่ใส่ใจคนรอบข้างเสมอ มีจิตสาธารณะ ชอบช่วยเหลือ รักความยุติธรรม ปรับตัวเก่ง เข้ากับคนง่าย เป็นคนที่มุ่งมั่นที่สุด ไม่ว่าจะลงมือทำอะไร ทุกอย่างจะต้องไม่มีข้อบกพร่อง เป็นคนที่เก็บความลับเก่งมาก แต่จะรับไม่ได้เลยกับคนที่ดูหยาบคาย ชาวราศีนี้ชอบใช้สมองมากกว่าใช้กำลังค่ะ เป็นคนจริงจังมาก จนบางครั้งดูเหมือนหยิ่ง แต่ถ้าได้สนิทด้วยแล้วเนี่ย จะรู้ว่าเป็นคนที่ห่วงใยคนรอบข้างมากๆค่ะ หากได้คบเพื่อนราศีนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลย ราศีตุล 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน สัญลักษณ์ตาชั่ง ไพ่ประจำราศี The Justice ตัวละครที่เกิดในราศีนี้ได้แก่ ศาสตราจารย์ฟิเรียส วิกวิต มอลลี่ วิกลีย์ และซีเรียส แบล็ก ชาวราศีตุลภายนอกดูสนุกสนาน ชอบความบันเทิง สังสรรค์เฮฮา แต่แทบไม่น่าเชื่อว่าคนราศีนี้จะมีความดุดัน มีอารมณ์ร้อนแรงแอบแฝงอยู่ภายในท่าทางที่ร่าเริงสนุกสนานของเขา ภายนอกเป็นคนง่ายๆ ยิ้มเก่ง ไม่ถือตัว แต่ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาแล้ว อย่าให้เขาโกรธเชียวค่ะ เขาจะเหมือนพายุร้ายดีๆนี่เอง ข้อดีของชาวราศีนี้คือเป็นคนตรงๆค่ะ เป็นที่ปรึกษาให้ใครต่อใครได้ดี เป็นราศีที่จริงใจที่สุด แต่จะไม่ชอบเลยคนที่ขี้อวดขี้คุย คนราศีนี้มั่นคง หากคิดแบบไหน รักแบบไหน จะไม่เปลี่ยนใจหรือเปลี่ยนความคิดตัวเองง่ายๆ เจ้าคิดเจ้าแค้น รักแรงเกลียดแรง และเป็นผู้ให้ความยุติธรรม มีโลกทัศน์กว้างไกล และมองโลกด้วยความเป็นจริง มองทุกสิ่งอย่างตรงไปตรงมา ราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม สัญลักษณ์แมงป่อง ไพ่ประจำราศี The Death ตัวละครที่เกิดในราศีนี้ บิล วิกสลีย์ และลูเบียส แฮกริด ราศีพิจิกเป็นราศีที่มีความลึกลับน่าค้นหา อารมณ์ของพวกเขาเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ค่ะ ชาวราศีนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก มักมีความคิดที่อินดี้ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่ค่ะ แม้จะดูมีโลกส่วนตัวสูง แต่จริงๆแล้วราศีนี้ขี้เหงา ต้องการให้ใครสักคนเข้าใจเสน่ห์ของราศีนี้คือเป็นคนลึกลับน่าค้นหา พวกเขาอาจจะดูไม่เย่อหยิ่ง แต่มีความภูมิใจในตัวเอง ไม่เสแสร้ง ไม่ชอบกฎเกณฑ์ ไม่ต้องการให้ใครมาควบคุม ในทางกลับกัน เขาชอบเป็นผู้ออกคำสั่งซะมากกว่า และเป็นคนหัวดื้อประมาณหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ราศีธนู 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม สัญลักษณ์ธนู ไพ่ประจำราศี The Temperance ตัวละครที่เกิดในราศีนี้ได้แก่ ควีนี่ โกลสทีน เซเวอรัส สเนป และทอม มาร์วโล ลิดเดิล คนราศีนี้จะสนใจอยากรู้ความเป็นไปของโลก หัวก้าวหน้า ทะเยอทะยาน ราศีนี้เป็นราศีแห่งปรัชญาค่ะ มองโลกลึก ถ้าเป็นคนดีจะดีมากๆ มองโลกในแง่ดีสุดๆ แต่ถ้าชั่วจะชั่วสุดกู่แบบถอนตัวไม่ขึ้น รักอิสระไม่ชอบให้ใครมาบงการ เป็นคนมีสง่าราศี ดูดี มีมาด พูดอะไรตรงไปตรงมา จนบางครั้งเนี่ยก็เหมือนคนพูดจาขวานผ่าซากค่ะ ชาวราศีนี้เป็นคนมีของ เกิดมาพร้อมพรสวรรค์บางอย่าง เพียงแต่ว่าจะต้องค้นหาให้เจอด้วยตัวเองค่ะ ว่ามันคืออะไร และจะใช้ไปในทางที่ถูกหรือผิด หากประสบความสำเร็จจะได้ดีจนถึงขีดสุด แต่ถ้าไม่สำเร็จจะดิ่งลงเหวแบบสุดๆ เช่นเดียวกัน ราศีมังกร 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ สัญลักษณ์แพะภูเขา ไพ่ประจำราศี The Devil ตัวละครที่เกิดในราศีนี้คือ ลิลลี่ พอตเตอร์ คนราศีมังกรมีความเป็นผู้นำ เอาจริงเอาจัง ทำอะไรอย่างสุดโต่ง ราศีนี้มีดาวเสาร์ควบคุมอยู่ ซึ่งให้อิทธิพลในแง่ของความมีสติ ในอีกแง่หนึ่งอาจหมายถึงความเคร่งเครียดด้วย ชาวราศีนี้จึงเป็นคนนิ่งๆ แต่ถ้าได้รู้จักได้สนิทจะเห็นถึงความอบอุ่นอ่อนโยนจากภายในจิตใจของคนราศีนี้ค่ะ ข้อดีและข้อเสียของราศีนี้ถูกมัดรวมกัน คือเขาเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่น ทะเยอทะยาน ซึ่งถ้ามีมากเกินไปอาจจะไม่ดีนักค่ะ ราศีนี้เป็นคนตั้งใจจริง มีสมาธิดีมากๆ ถ้าคิดจะทำอะไรอย่างจริงจังแล้ว แล้วก็จะออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม สัญลักษณ์คนเทน้ำออกจากหม้อ ไพ่ประจำราศี เดอะสตาร์ ตัวละครที่เกิดในราศีนี้ได้แก่ รอน วิสลีย์ รีมัส ลูปิน ศาสตราจารย์ซีบิล ทรีลอนี ลูน่า เลิฟกูด และนิว สแคมันเดอร์ค่ะ ชาวราศีกุมมีสัญลักษณ์เป็นรูปคนเทน้ำออกจากหม้อ ซึ่งหมายถึงการเทน้ำลงสู่พื้นดินแก่มวลมนุษยชาติ ดังนั้นเขาจึงเป็นเสมือนนักบุญคนหนึ่งค่ะ เป็นราศีที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นจอมวางแผนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างอัจฉริยะกับความเพี้ยน ในวัยเด็กพวกเขาจะถูกควบคุมด้วยดาวเสาร์มากกว่าดาวมฤตยู ทำให้มีนิสัยยึดติดกับแบบแผนเดิมๆ ค่อนข้างอนุรักษ์นิยม แต่เมื่ออายุมากขึ้นจะยิ่งแหกกฎเกณฑ์ มีจุดที่ต้องเปลี่ยนทัศนคติตัวเองใหม่ เข้าถึงสิ่งใหม่ๆได้รวดเร็ว สาวราศีกุมค่อนข้างอารมณ์แปรปรวน บางวันร่าเริง บางวันเศร้า มีความรู้สึกมากมายเกิดขึ้นในแต่ละวันค่ะ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ส่วนหนุ่มราศีกุม ความคิดคาดเดายาก เป็นผู้ชายที่รักอิสระ ราศีนี้ถึงภายนอกจะดูเงียบๆ แต่เข้ากับคนอื่นได้ดี มีเพื่อน มีคนรัก มีคนเอ็นดู แถมชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงญาติมิตร ราศีนี้ทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ดีค่ะ ถึงแม้จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไปบ้างก็ตาม ราศีมีน 13 มีนาคม ถึง 12 เมษายน สัญลักษณ์ปลา2ตัว ไพ่ประจำราศี เดอะมูน ตัวละครที่เกิดในราศีนี้คือ เจมส์ พอตเตอร์ เฟรด และจอร์จ วิสลีย์ คนราศีนี้นะคะ มีบุคลิกที่ซับซ้อนมากค่ะ ภายนอกเป็นอีกอย่างหนึ่ง ภายในเป็นอีกอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นพวกปากร้ายใจดี หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกที่ดูไม่จริงจัง แต่พอถึงเวลาเอาจริงก็ทำได้ดีมากๆ จนคนอื่นตกใจเลยทีเดียวค่ะ เป็นคนที่ซ่อนคมไว้ในตัวแบบคมในฝัก พร้อมที่จะแสดงออกมาในเวลาที่จำเป็นเท่านั้น ภายนอกจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ภายในจิตใจมีเลือดนักสู้ support คนเก่งที่หนึ่ง ถ้ารักใครอยู่ฝ่ายใครแล้วแล้วก็จะเข้าข้างและพร้อมช่วยเหลืออย่างสุดกำลัง แม้จะมีข้อดีที่หนักแน่น แต่ข้อเสียเล็กๆของคนราศีนี้ก็คือ ความโลเล ความคลุมเครือ ถ้ายังไม่รู้จักคนราศีนี้ดีพอ จะงงมากว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนยังไงกันแน่ สำหรับคลิปนี้จริงๆแล้วแอนมาอยากจะรวบรวมวันเกิดของทุกๆตัวละครที่มีในภาพยนตร์ค่ะ แต่ของบางคนเนี่ยก็หาวันเกิดไม่เจอจริงๆค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คืออุปนิสัยของราศีต่างๆ ทั้ง 12 ราศีค่ะ เพื่อนๆราศีเดียวกับตัวละครไหนใน HarryPotter กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้แอนมาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ